ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้ก็มาแบบหน้าสด แต่ว่าทุกคนน่าจะเห็นรูปปกแล้วว่าจะมาทำอะไรนั่นก็คือมาฮอคือกำลังจะนอน แล้วก็แบบว่าวันนี้เป็นวันที่ 30 พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันที่ทุกคนเงินเดือนออก แต่อีฉันก็คือไปทำธุระนะคะ แล้วก็กลับมาบ้าน อาบน้ำใส่ชุดนอน ทาครีมเรียบร้อย แต่ว่า จะมาห่อ <laughs> นะคะ เพราะว่า จะพยายามตัดให้เสร็จภายในวันที่ 1 ทุกคนจะได้มีตังค์แบบเฮ้ยเหลือแล้วไปแหละไปช้อปปิ้งนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเหมือนแบบ haul กรุบกริบ เพราะว่าตอนนี้อยู่กรุงเทพ แล้วเดี๋ยวจะมี haul ที่จัดใหญ่ไฟกระพริบตอนที่ไประยอง ซึ่งเดี๋ยวปาล์มจะกลับระยองวันที่ 2 นะคะ ซึ่งก็จะพยายามอัดแล้วก็ตัดให้ไวๆนะคะ ทุกคนจะได้ใช้ตังค์อย่างคุ้มค่า โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปดู haul กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ขอเริ่มต้นที่ไม่ใช่เครื่องสำอาง makeup ไม่ใช่สกินแคร์ก่อนนะคะ เป็นกระเป๋านั่นเองค่ะปาล์มซื้อมาคือปาล์มอะอยากได้กระเป๋า ช่วงนี้เหมือนแบบซื้อกระเป๋าเยอะเนอะทุกคนเนาะ ก็เลยไปซื้อใบแม่ลูกมา อันนี้เป็นของยี่ห้อ E&G Forever นะคะ ก็เป็นยี่ห้อแบบตลาดนัดคือปาล์มอะไม่ได้ใช้อะไรแพงพัง แพงอะไรหรอกก็เป็นแบบทรงแบบนี้ ซึ่งคือกระเป๋าสีดำของปาล์มอะนะมันเหมือนมีความแบบตายไปแล้ว ก็คือมันใช้มันเก่ามาก ใบนั้น 3 ปี แล้วเป็นใบราคา 150 ซึ่งปาล์มใช้จนขาดนะคะ มันก็เลยรู้สึกอยากได้กระเป๋าสีดำที่มันแบบ cross body ได้สะพายได้อะไรเงี้ย เราก็เลยไปซื้ออันนี้มา ซึ่งมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะว่า คือราคามันถูกมากนะคะ อันนี้ สองใบมันมีใบใหญ่อันนี้กับใบลูกนะคะ ใบลูกก็คือน่ารักกระปุกกระปิกนี่น่ารักปะนะคะ เป็นทรงแบบนี้ ซึ่งเราถือแล้วมันก็จะไม่เข้ากับเราเพราะเราเป็นคนตัวใหญ่ใจกระพริบนะคะ แต่ว่ามันสวยดีเนาะเนี่ย แล้วก็แบบปอแปะแล้วก็มีซิป ประมาณนี้ช่อง คือเหมาะสำหรับคนตัวเล็กๆนะคะ ด้านในก็จะแบบปั๊มชื่อแบรนด์เขาด้วยนะคะ ก็สวยดีนะ มันเป็นแม่ลูกที่คู่กันมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ลอยสอยมา แต่เรามีปัญหาตรงกระเป๋าใบใหญ่ เพราะว่ามันกินผ้าเข้าไปจนมันขาดนะคะ อันนี้ถูกมากซื้อมา150 160อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เห็นป่ะเนี่ยมันแบบซิปก็ไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ย คือแบบก็เลยแบบเซ็งๆ ก็เลยจะไปตามหากระเป๋าสีดำใหม่ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะไม่ได้ใช้นะคะ กระเป๋าอีกตัวที่ซื้อมาคือปามีเดรสสีม่วง ปามก็เลยรู้สึกแบบอยากจะเอามาแบบคู่กับกระเป๋า เพราะว่าจริงๆอ่ะมีกระเป๋าสีม่วงอยู่แล้วอันนึง ซึ่งเป็นใบพิมมี่ที่ทุกคนเคยฮอไปแล้วเนาะ แต่ปามรู้สึกว่าสะพายแล้วไม่ค่อยแบบโอเคเท่าไหร่ ก็เลยไปซื้ออันนี้มานะคะ เป็นของชูมิยานั่นเองนะคะ เราจะได้กระเป๋าผ้าแบรนด์ของเขานะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ชวิง นี่เลย น้องชูมิยาน่ารัก คือปาล์มเนี่ยเป็นคนที่โปรดปานทรงหมอนมากๆนะคะ ปาล์มเป็นคนแบบคลั่งทรงหมอน คือใบเนี้ยเห็นเลยก็เห็นปุ๊บก็ซื้อเลยนะคะ ใบละ300กว่าบาทนะคะ 260 มั้ง ใช่ป่าวะ ไม่แพงอ่ะ 300 กว่าบาท คือรวมค่าส่งแล้วประมาณ 360 ก็ถือว่าโอเคนะคะ ได้ปอมๆมาอันนึงนะคะ อันนี้คือคิดว่าเฮ้ย มันจะใช้ได้จริงเปล่า ทำหลอกนะคะ แต่ลายมันน่ารักมากเลยทุกคน ดูดิลายมันน่ารัก คือพูดตรงๆนะว่าเราอ่ะก็ไม่ได้เป็นคนที่รู้เรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมเลย ไม่รู้เลย เราไม่รู้ว่าเขาจะไปก๊อปลายก๊อปทรง แล้วมาตีเป็นแบรนด์ตัวเองหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้จริงๆ ถ้าใครแบบเล่นกระเป๋าแบรนด์บอกเราก็ได้นะ แต่คือเราอ่ะไม่รู้จริงๆ คือขนาดแบบ Chanel Boy ที่ทุกคนแบบที่แบบเฮ้ยรู้จัก เราเพิ่งเรามารู้จักเมื่อตอนที่เราจะซื้อกระเป๋าแล้วแบบอ้าวมันเหมือน Chanel เหรอ เพราะเราเป็นคนไม่ได้เล่นกระเป๋าแบรนด์เนม เราตังไม่ถึงจริง ก็เลยได้ใบชูมิยาเนี้ยมานะคะ อ่ะมันเหมือนแบบน่ารักมาก มันปั๊มแบรนด์ตัวเอง มีซิปข้างหลัง แต่คือมันก็ใบไม่ใหญ่ ก็จะใส่ของได้กระปุกกระปิกนะคะ อย่างเงี้ย แล้วมันก็ง้างไม่ค่อยออก ก็จะมีสาย อันนี้สายหนังให้อันหนึ่งนะคะ แล้วก็สายสปอร์ต ซึ่งก็น่ารักกระปุกกระปิกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะซื้ออีก กระเป๋าก็จะส่งไปบ้านที่ระยองอีก เพราะส่งมาบ้านที่กรุงเทพแม่อาจจะด่า ก็ส่งไปบ้านนู้นนะคะ เพราะว่าผัวอยู่คนเดียวไม่มีใครอยู่ มันก็ด่าเราไม่ได้เพราะเงินเรา พี่หมีไม่เคยยุ่งเรื่องแบบเรื่องการช้อปปิ้งของปาล์มเลยนะ ปาล์มมีผัวดีมากคือแบบว่าเขาไม่เคยยุ่งกับเงินของปาล์มและปาล์มก็เป็นคนไม่ยุ่งกับเงินของเขา จะซื้อเกมซื้อกระเป๋าซื้ออะไร ซื้อของเล่นซื้ออะไร คือแล้วแต่เขาเลยเพราะเงินเขาเงินเดือนเขา เขาทำมาเขาได้เงินเดือนมาเขาเหนื่อย แล้วเขาก็ใช้จ่ายของเขาอะไรเงี้ยมันคือเงินของเขานะคะ ในความเป็นแบบว่า คู่ของเรานะคะ แต่เราก็จะมีแยกบัญชีเงินเก็บนะคะอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นการเมาส์ผัวนิดนึงก็คือ อันนี้เป็นใบชูมิยานะคะ กระเป๋าก็มี2ใบที่ซื้อมานะคะ แต่ว่าในฮอที่ระยองฮอถัดไปเดี๋ยวมีกระเป๋าอีกเยอะแยะเลยนะจ๊ะ เสร็จที่กระเป๋ามาต่อที่ทั้งสกินแคร์และเครื่องสำอางนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่เครื่องสำอางแบรนด์ All About Face นะคะ ซึ่ง All About Face เนี่ย ปาล์มไปเดินโลตัสที่ Fortune นะคะ Fortune รัชดา คือมันเซลล์เหลืออันละ59 บาททุกอัน อีนี่ก็แบบ อุ๊ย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 นะจ๊ะสอยเลยจ้ะ ซึ่งก็คือจะเดี๋ยวจะมาทำคลิปนะคะ ก็อ่ะอันละ59 บาทจะมี All About Face Pen Liner นะคะ อันนี้นะ ก็ได้ลองแล้วก็ถือว่าโอเคนะคะ เขาบอกว่าคมเฉียบเขียนง่ายทุกอันอันละ 59 บาทหมดเลยนะ สามารถซื้อได้ที่โลตัสนะคะ ต่อมา All About Face อันนึงเป็นPerfect Bar Pencil นะคะ สีอันนี้มันออกน้ำตาล แต่มันจะมีความแบบ ที่มันจะไม่เข้ากับผมปามนี้เพราะผมปามเข้มนะคะจะเป็นน้ำตาลอ่อน แต่ปามรู้สึกว่ามันออกแดงๆหน่อยนะคะ แล้วก็ Eyeshadow All About Face Eye Palette อันนี้นะคะ ซึ่งสีดีมากสีที่ปามซื้อมาเป็นเบอร์อะไรวะเบอร์ 6 คือแบบ pigment แม่งดีจริง อันนี้คือเชียร์ถ้าใครไปเดินโลตัสนะคะ All About Face สีเบอร์ 6 สวยมากเป็น shimmer หมดเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้ ซึ่งสี pigmented และเนื้อนุ่มและสวยมากจริงๆ เดี๋ยวอีฉันจะ swatch ให้ดูคือแบบตกใจมากแม่สีมัน เฮ้ย นี่ shimmer สวยมากทุกคนดูดิ ล็อกสีแน่นมากคือเนื้อละเอียดแบบตกใจอ่ะ ดูความแบบวิบวับความละเอียดซึ่ง 59 บาทว่ะแกนะคะ ซึ่งเดี๋ยวปามจะมาทำเป็น smoky eye นะคะ ก็เดี๋ยวรอดูก็แล้วกันยังไม่ได้ว่างทำเลยนะคะ All About Face อีกอันนึงเป็น Lips ค่ะ Liquid Lip Matte นะคะ อันนี้ปามซื้อเป็นสี Cora Pop นะคะ ซึ่งแดงมาก matte มาก และอีนี่ก็ไม่ชอบ lip matte แต่ว่าไม่รู้จะซื้ออะไรคือลิปเขามีเยอะมาก แล้วแบบว่ามันซีลอยู่ เราก็ไม่สามารถแกะได้แกะดูได้ใช่ปะก็เลยอ่ะหยิบอันนี้มา คือดูปอกอ่ะมันไม่ได้ดูแบบแรงเลยนะ สีประมาณเนี้ย นะคะ แต่ว่าสีจริงก็คือแบบ แน่นมาก ดูดิ สีแน่นมาก ดูปอกดูข้างในมันดูแบบเฮ้ยชมพูนวลๆแต่พอ swatch มาอีดอก สีแดงเลยจ้ะ แล้วก็ matte มาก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 ใครชอบลิป matte อะไปเลย เพราะว่าเนี่ย ไม่ถูกกับลิป matte เท่าไหร่ เพราะว่าใช้แล้วแบบเราเป็นคนผิวแห้งปากแห้งอะไรเงี้ย มันก็จะไม่เหมาะนะคะ แต่ว่าสีแบบ แน่นลืม อีกตัวของ All About Face ที่ได้มีการลองไปแล้ว แล้วก็ปลื้มอยู่นะคะทุกคนก็คือ All About Face Two Way Powder ค่ะ SPF 35 PA 3บวกสี Light Beige ซึ่งแบบดีมากนะคะ เนื้อละเอียดมากคือตกใจ 59 บาทแต่เนื้อละเอียด แล้วก็พับที่ให้มาเวลาสำหรับปาล์มอะถ้าใช้พับแบบนี้จะเป็นคราบเลย แต่ตัวเนี้ยไม่คราบเลยนะปาล์มรู้สึกว่าปาล์มใช้ไปแค่ 2 ครั้งยังไม่ได้ใช้ต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าปาล์มตอนที่ปาล์มใช้ใน 2 ครั้งนั้นนะหน้าไม่เป็นคราบแล้วมีความเนียนมากตกใจ คือเขาบอกว่าเป็น two way powder ก็แป้งผสมรองพื้นอะเนาะแต่ทำไมแต่อันเนี้ยใช้ได้ว่ะ ปกติจะใช้แป้งผสมรองพื้นไม่ได้ใช่ไหมแต่อันนี้ได้อยู่ก็คือแบบอุ้ยดีนะคะ แต่เดี๋ยวต้องลองก่อน เพราะว่าพอใช้อันนี้แล้วมันก็ไปใช้สลับกับอันนู้นอันนี้ยังไม่ได้แบบใช้จริงจัง ถ้าใช้จริงจังเราจะใช้แบบนี้ไปทั้งเดือนไปทั้งอาทิตย์แล้วค่อยมารีวิวนะคะ ก็รอรีวิวกันนะจ๊ะ แต่ถ้าใครเหมือนแบบหนูไม่รอหนูไปซื้อก่อนก็ตามใจ เพราะว่า 59 บาทเองมันถูกมาก คือถ้าใช้แล้วมันเจ็บใจ มันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากมาย มัน 59 บาท คุณต้องเผื่อใจด้วยขนาดแบบรองพื้นแป้งราคาพันสองพันบางทีมันก็ยังไม่ถูกกับผิวเราอะเนาะนะคะ เป็นมาสคาร่าที่ the best my favorite of the year มาหลายปี และจะเป็น of my life เลยจ้ะ ชีวิตนี้ฉันขาดเธอไม่ได้ ก็คือ มีคาร่า 3D ตัวนี้นั่นเองนะคะ มาสคาร่าดาวค่ะ ไม่นับแล้วนะคะว่าใช้มากี่อัน เพราะดีมากขนตายาวค่ะ ดำงอน ติดทนกันน้ำกันเหงื่อเป็นอย่างดีปาไม่ใช้ยี่ห้ออื่นเลย คือจำได้ว่าเคยส่งรูปรีวิวอายไลเนอร์ไผ่ให้คุณหน่อยดู แล้วคุณหน่อยก็ถามว่า พี่ปามใช้มาสคาร่าอะไรอะทำไมมันเด้งจังก็บอกว่ามาสคาร่าดาวเลยจ้ะ ดีมากคือหลายคนแบบมาสคาร่าเขียวคือยืนหนึ่งสำหรับฉัน แต่มาสคาร่าเขียวสำหรับปาล์มคือขนตามันเกาะเป็นก้อน แล้วก็ไม่มีความสุขในการปัดปาล์มรู้สึกว่ามันแห้งไวแล้วมันก็คือมันยังไงก็ไม่รู้มันกลางๆ แต่ปาล์มรู้สึกว่าอันเนี้ยยืนหนึ่งสำหรับชีวิตปาล์มเลยนะ เพราะว่ามันมากกว่า 5 แท่งแล้วที่ใช้มา และราคาถูกมากปาล์มซื้อที่ร้านคาสเซลที่โลตัสรัชดาพิเศษก็คือตรงฟอร์จูนนั่นเอง ราคาเพียง 89 บาท ดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้ ถามคุณหน่อยก็ได้นะ คุณหน่อยเนี่ยสามารถหาทุกอย่างให้คุณได้ คุณไปถามคุณหน่อยพี่หน่อย คุณหน่อยมีไหมเดี๋ยวคุณหน่อยก็หามาให้ ดีที่สุดในโลกล่า เลยต่อมาเป็นแป้งที่ซื้อจากวัตสัน ซึ่งแบบเอ้ยที่ซื้อก็เพราะว่าไปยืนอ่านแล้วมันมี hyaluronic ซึ่งเราเป็นคนหน้าแห้งนะจ๊ะ ก็เลยสอยมาอันนี้คือ for you two ค่ะ M Skin Youth Mineral Powder นะคะมันใช้เป็นเบอร์1เลยนะคะ คือเขาบอกว่าเป็น anti aging hyaluronic แล้วก็ paraben free รวมถึงมี SPF 15 PA 2บวกตรงนี้นะคะ คือปั๊มดูตรงนี้เลยไฮยาลูรอนปุ๊บ กูซื้อเลยจ้ะ ปรากฏว่าใช้ปุ๊บ หน้าเป็นคราบเลยจ้ะ คือมันน่าจะเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ แล้วปาล์มใช้แป้งผสมรองพื้นไม่ได้ ก็เลยแบบอุ้ยเสียใจ พับมันจะเป็นแบบนี้นะ มันไม่ได้พับสีขาว แล้วก็เนื้อปาล์มรู้สึกว่าดีนะ คือเนื้อเนี่ยมันจะเป็นก็ไอ้สีรู้สึกว่าดีไม่ได้แบบขาวจนเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ปาล์มใช้แล้วหน้าเป็นคราบนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะผิวปาล์มเอง โทษแป้งไม่ได้ เพราะตัวเองเป็นคนที่ผิวแห้งมากนะคะ ตัวต่อมาเป็นเซตรองพื้นจากแบรนด์ยังเหมยนะคะ ที่ปามชอบคอนซีลเลอร์ของเขามากๆเลยนะคะ อันนี้เป็น Three Color Dazzle Eye Solution Gift Box นั่นเองนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ สวยงามซื้อเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้คนที่คุณรักก็ได้เพื่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ด้านในมันเก๋ตรงที่ว่ามันมี makeup base 1ฟองน้ำ1และรองพื้น 1 ซึ่งรองพื้นเนี่ยที่ซื้อเพราะอะไรเขาบอกว่าเป็น hydrating foundation เพราะอะไรอีฉันเป็นคนผิวแห้ง แต่เมื่อลองใช้แล้วนั้นไซส์นะคะ ไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยอี2ตัวนี้ อารมณ์เป็น makeup base ทั้งคู่ เหมือนกูโดนหลอก นะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรีวิวนะคะ ฟองน้ำก็มีความแน่นค่อนข้างดี แต่ว่าก็ต้องลองลงกับหน้ายังไม่ใช้เลย แต่ว่า 2 ตัวนี้มีก็ได้ไม่มีก็ได้ คือมึงให้มาแบบเหมือนกันเป๊ะเลย คือแบบใช้แล้วเหมือนกัน มันไม่ให้การปกปิดอะไรนะทั้งสองตัวนี้คือ อันนี้พอเข้าใจมันเป็น makeup base ใช่ไหม แต่อีตัวเนี้ยมันควรจะมีสีขึ้นมานิดนึงไหม อันนี้เหมือนแบบมีสี แต่เป็นความสะอาดสว่าง สว่างแล้วอะไร ใส ผิวใสเฉยเลย ไม่ได้แบบเป็นแบบ มีความปกปิดสักเท่าไหร่ ก็รู้สึกว่า คือมึงไม่ต้องมีตรงนี้ได้ มึงซื้อ มึงใช้ มึงออกอันนี้ อันนี้ก็ได้นะจ๊ะ อะไรประมาณนี้ อันนี้ซื้อมา100กว่าบาทนะคะ ก็ถามคุณหน่อยได้อีกเหมือนกัน บอกคุณหน่อยอยากได้ สั่งได้เลยนะคะ ค่ะ เป็นอายไลเนอร์จากแบรนด์ Mafrip นะคะ ซึ่งปาล์มก็ซื้อมาแล้วสีหนึ่งคือสีม่วงเนาะ คราวที่แล้วที่เราใช้ เราแต่งหน้าสีม่วงไปให้ทุกคนดูยังวะ จำไม่ได้ แต่อันนี้เป็นสีเขียวแล้วเขียวจริงๆ และฉันปลื้มมากเลยค่ะทุกคน คือจะบอกเลยนะอายแชโดว์ ไอายไลเนอร์ อายแชโดว์แบบสีเขียวสีม่วง อะไรที่ขายไม่ได้ในร้านคุณหน่อยอะมาขายอีนี่ อีนี่ขายได้เพราะว่าอีนี่ชอบนะคะ มันเป็นสีเขียวเลยนะทุกคนดูดิ ดูดิ มีความสวยมาก ก็ ยังไม่รู้ว่าจะแบบแต่งหน้ายังไงวะสำหรับสีเขียว แต่กูมีไว้ก่อน กูชื่นใจไว้ก่อน โอเคไหม ฉันมีทั้งอายไลเนอร์สีม่วง สีแดงและสีเขียว โอเคปะอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออันนี้ติดทนกันน้ำมากๆ แล้วก็ดีมากๆเลย ชอบมาก แต่ว่ามันจะแห้งช้านิดนึง ฉะนั้นเวลากรีดก็คือต้องรอให้น้องเขาเซ็ตตัวนิดนึงนะจ๊ะ ต่อมาเป็นแป้งลูกรักที่เราได้มีการบอกไปใน My Favorite ในเดือน October แล้วก็ November นะคะ ว่าชื่นชอบมาก แล้วก็อยู่ในกรุซื้อมาเรียบร้อยแล้วก็คือ Well Content Beauty Skin นั่นเองนะคะ ไม่ต้องพูดแล้วนะว่ามันดียังไง คือมันเป็นแป้งที่ไม่ผสมรองพื้นนะคะ ฉะนั้นมันจะเซ็ต หน้าปาล์มได้เป็นอย่างดี เซ็ตได้ทั้งแบบอยู่กับกันแดดอย่างเดียว BB อย่างเดียว CC อย่างเดียว หรือว่ามีรองพื้นดีมากๆเลยนะคะ อีกอันนึงคือ Cute Press Pore Blurring ซึ่งไม่รู้ไปไหนแต่ซื้อไว้แล้วนะคะ แล้วก็ซื้อให้น้องที่ทำงานด้วยเพราะว่าวันนึงแต่งหน้าให้น้องที่ทำงานแล้วแบบโหมันหน้าไม่มันไม่เป็นคราบไม่อะไรเลย มันก็เลยชอบมันก็เลยสั่งอะไรให้เราซื้อด้วยนะคะ ซึ่งดีมากเหมือนกันนะคะ อันนั้น Pore Blurring คือยืนหนึ่ง ต่อมาเป็นไฮไลท์ยี่ห้อนี้เหมือนจะยังไม่เคยมีก็คือ Romantic Color หรือเปล่า อันนี้เป็นไฮไลท์นกนะคะ ซื้อมาเพราะว่ามันดูสวยดี แล้วก็คือแบบเอ้ยน่าซื้ออะไรอย่างเงี้ย ดูสีสีแล้วมันอุ้ยน่าซื้อ packaging ก็คือดีเป็นนกอะไรอย่างเงี้ย เป็นหน้าเหมือนแบบสะสมอะไรอย่างงี้ เป็นอย่างงี้นะคะ สวยเนาะ เบอร์2นะคะ ที่มันมี และด้านในนะคะ จะเป็นน้องน้อย น้องนกน้อย นกน้อยอุไรพรหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ ขอโทษค่ะแม่ ก็คือเป็นน้องนกนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะ swatch ให้ดู นี่เป็นสีประมาณนี้นะคะ เอาไงดีไม่เห็นเอาตรงนี้เนาะ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ คือมีความแวววาวมาก แต่ปารู้สึกว่าเนื้อมันละเอียด คือจะเรียกว่าไงดีมันเนี่ย คือไฮไลท์อ่ะเราต้องการความเป็นกระจุกอยู่ตรงนี้ แต่พอปัดไปแล้วมันกลายเป็นความฟุ้ง ฟุ้งมีรอเรือว่ะ ฟุ้งไปเรื่อย ฟุ้งเกิน คือเนี่ยพอเราปัดไปนะคะ มันจะฟุ้ง ไปเลย เห็นปะ มันจะเหมือนอารมณ์ปัดแก้ม ซึ่งปาเป็นคนชอบไฮไลท์ที่มันควรจะอยู่ตรงเนี้ย มันควรเป็นกระจุกอยู่ตรงเนี้ย ไม่ใช่ปัดแล้วจะฟุ้ง ปามก็เลยไม่ชอบแบบนี้ ถามว่าเนื้อละเอียดไหมเนื้อดีนะคะ เนื้อดีเลย นะคะ เนื้อดีแล้วก็สีแบบค่อนข้างที่จะชัดเจน แต่ปามไม่ชอบความฟุ้งอย่างที่บอกเห็นปะ เนี่ยอันเนี้ยมันดีนะ มันแบบสีมันแบบพุ่ง แต่พอมันเกลี่ยไปอ่ะ มันฟุ้งไป มันเหมือนแบบ พอปัดจริงๆอ่ะ กลายเป็นแบบหน้าปามเป็นมันแบบ มันเหมือนแบบ มันเป็นแบบเขาเรียกว่าเหลื่อมๆอยู่ตรงเนี้ย เรียกว่าไงดีวะ คือมันแบบ มันไม่โอเค พอปามปัดแล้วปามรู้สึกว่าปามไม่ประทับใจ ก็เลยหยิบมาใช้ครั้งเดียวแล้วก็เก็บเข้ากรุเหมือนเดิมอะไรเงี้ย ก็คือ แต่ถ้าใครอยากลองก็ลองดู อันนี้ราคาไม่แพงแบบ 90 บาทนะคะ ประมาณนี้ 80-90 นะคะ ต่อมาเป็นอายแชโดว์ยี่ห้อนี้ ซึ่งไม่เคยได้ใช้มาก่อนคือ Gudina นะคะ น่าจะอ่านออกนะ Gudina Nana 9 Color Eyeshadow นะคะ ซึ่งเบอร์ที่ผมซื้อมาคือเบอร์ 05 นี่เลย นี่เลยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ คือเขาจะมีหลายสี แต่ว่าแม่นางที่พี่ปกเนี่ยก็จะแตกต่างคนออกไป ซึ่งเราก็เลือกอยู่นานมากว่าฉันจะเอาคนไหน palette มีความหนักเลยนะ หนักเลยนะคะ ด้านในจะแบบนี้ ซึ่งจะมีคอนซีลเลอร์มาให้ด้วยนะคะ เป็น base ให้นะคะ สีที่ปามเลือกจะเป็นน้ำตาลแดงๆหน่อยนะคะ ซึ่งสีแบบนี้ก็มีในกู่เต็มไปหมด แล้วก็ซื้อแค่สีชมพูกับสีแดงนะคะ ช่วงหนึ่งถ้าบ้าสี คือช่วงหนึ่งถ้าบ้าสีมันน้ำตาล ก็จะซื้อแต่น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาล อีนี่ก็เป็นบ้านะคะ คือก็สอยมา คือถามว่า คุณภาพมันดีขนาดไหน pigment มันดีแบบมากไหม ก็ไม่อะรู้สึกว่าเฉยๆ พอใช้แล้วก็เฉยๆ ไม่อะไร แต่ว่าไอตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยมันช่วยให้ตัว pigment มันแน่นขึ้นนะ แต่ในระหว่างวันอะปั๊มยังไม่ได้ลองใช้ขนาดนั้นว่ามันจะติดทนขนาดไหน เดี๋ยวลองใช้แล้วเราจะเมาให้ฟังกัน แต่ว่าโดยรวมก็คือแบบเอ้ย packaging อะไรเอ่ยมันดูแบบดีเนาะ อะไรเงี้ย ลองดูนะคะ เหมือนคุณหน่อยจะมี แกต้องไปบอกคุณหน่อยว่าอยากได้สีนี้ก็จัดไปนะคะ อ่ะ แล้วก็อีก2อย่างสุดท้าย ซึ่งปาล์มสอยมาเป็นสกินแคร์ สกินแคร์ตัวแรกเป็นอันนี้ค่ะ Hylablu Water Cream เป็นกล่องที่2แล้วนะทุกคน ดีมาก ดีแบบดีจริงๆมันใช้เป็นตอนเช้า หน้ามีความอิ่มน้ำ ชุ่มชื่น มันมีความแบบฟูอะแล้วก็แต่งหน้าได้ง่ายสำหรับคนที่หน้าแห้ง ถ้าใครที่หน้าไม่แห้งหน้ามันคุณก็ควรจะใช้ เพราะว่าการเติมน้ำให้ผิวเป็นความสำคัญสำหรับผิว มันจะทำให้ผิวเราไม่แห้งกร้าน ไม่หยาบเนาะ แล้วก็ไม่ดูเป็นขุยเป็นลอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้น Water Cream ของไฮลาบูดีจริงนะคะ คือเดี๋ยวคือปาล์มดันซื้อไฮลาบูมาก่อนที่จะเจอว่าน้องโฟกัสเนี่ยเขาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Eve Gel Cream แล้วว่าเดี๋ยวเราจะลองอันนั้นเหมือนกันนะคะ แต่ว่ารอให้นี้หมดก่อน แล้วเราจะไปสอยอันนั้นมาลองดูนะจ๊ะ แล้วก็อีกอันนึงสกินแคร์มันเซลล์ในวัตสันก็ซื้อมา Skin Sista ดงเบกไว้นั่นเองนี่ค่ะอันนี้เลย หลายๆคนชื่นชอบปามก็เคยใช้เมื่อตอนที่เขาออกมาแรกๆ น่าจะ4 ปี 5 ปีมาแล้วอะนานแล้วอะคือก็ค่อนข้างที่จะมีความกลิ่นหอม เนื้อแบบนุ่มเนียนแล้วมันแบบซึมลงผิวได้ดีนะคะ แล้วเขาบอกว่าจะกระจ่างใสหน้าจะกระจ่างใสภายใน 7-14 วัน ก็ถือว่าตอนนั้นตอบโจทย์ปาล์มเหมือนกันนะคะ ตอนนี้คือมันลดเห็นปุ๊บก็เลยซื้อปั๊บเพราะฉันเคยใช้และฉันเคยชอบอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค และนี่ก็คือฮอทั้งหมดที่เป็นวันเงินเดือนออกนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ อีฉันก็ดูดิเหงื่อออกเลยอะ <laughs> คือพูดมากจนเหนื่อย เหนื่อยจริง <coughs> นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปามด้วย กด Subscribe ได้ยิ่งดี ถ้าใครยังไม่กด Subscribe นะคะ Follow ปามได้นะคะ ในโซเชียลมีเดียด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Facebook รีวิวจ้า by Pamalee8 นะคะ Twitter @Pamalee8 แล้วก็ IG @Pamalee8 ด้วยเช่นกันนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะคะ ร้านเครื่องสำอางร้านไหนที่อยากให้ปามรีวิวเครื่องสำอางในร้าน หรือว่าแบรนด์ไหนที่อยากให้ปามรีวิวก็ ทักมาได้นะทุกคนคือแบบ ราคาไม่แพงเลยถูกมาก แล้วก็รีวิวอย่างจริงใจจริงจังนะคะ ไม่มีสคริปต์แน่นอน โอเค วันนี้ลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายค่ะ อายไลเนอร์นะอายไลเนอร์ นี่ทิชชู่เปียกนะอายไลเนอร์ ดูดิไม่ออกเลย ทุกคนเนี่ยเห็นมากกว่าจะออกคือมันติด แน่นทนนานมากดูดิดูดิ เนี่ยก็จะออกเนี่ยลิปอะลิป อายไลเนอร์ยังติดดีกว่าลิปอะคิดดู จริงๆทุกคน คือไม่ได้ตังค์แต่บอกว่ามันดีจริงๆนะ